สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการแต่งหน้านะคะ เป็น everyday look หรือว่าการแต่งหน้าที่ง่าย ๆนะคะ สามารถแต่งตามกันได้ค่ะ ค่ะ ส่วนการแต่งหน้านะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกมันขึ้นเป็นศิลปะชนิดหนึ่งนะคะ อยู่ที่เทคนิคการแต่งของแต่ละคนนะคะ แต่งแบบไหนได้ก็แต่งเลยค่ะ อยู่ที่ความมั่นใจเราล้วนๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงผิวกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเช็ดโทนเนอร์ก่อนนะคะ โทนเนอร์จะช่วยทำให้เราลงสกินแคร์หรือว่าลง เป็นพวก cushion อะไรเงี้ยติดผิวได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ค่ะส่วนพวกสกินแคร์อะไรเงี้ยแล้วก็ เลือกลงไปได้เลยนะคะ ตามที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันเลยค่ะทุกคน ก็นะคะทุกคนงานผิวก็จะมีหลาย ๆ ช่องที่แนะนำ ได้เลยนะคะ ใครมีปัญหาผิวแบบไหนก็ลองเลือกไปหาดูในตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปเลยนะคะ จะมี หลาย ๆ คนแนะนำมาเยอะมาก ๆ เลยค่ะ ค่ะ ส่วนเรื่องพวกรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยพลอยไม่มีเทคนิคในการ ลงนะคะทุกคนอยู่ที่ทุกคนจะลงยังไงก็ลงไปเลย เพราะว่า ทุกวันนี้ก็ยังแต่งหน้าแบบผิดๆถูกๆอยู่เลยค่ะทุกคน ก็อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนนะคะว่า ถนัดแต่งหน้าแบบไหนก็ เอาที่ทุกคนมั่นใจแล้วก็ทำได้เลยค่ะ เราก็จะแทบๆนะคะ อือหือ โอ้โห ขอเวลาสักครู่นะคะ ค่ะนะคะก็จะ ใช้เป็นเนื้อครีมบัตรแบบเนื้อครีมนะคะทุกคนเป็นการลงไปก่อนเพื่อแบบว่า มันติดทนอีกครั้งหนึ่ง อันนี้จะ ลงแบบไปที่หน้าแก้ม นะคะ ตามความชอบของแต่ละคนเราชอบตรงนี้นะคะ ก็เลยลงตรงนี้ แป้ง แล้วก็จะเซตแป้ง ก่อนนะคะ เออ ค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเขียนคิ้วนะคะ เราไม่ได้กันคิ้วเพราะว่าขี้เกียจนะคะทุกคน ก็วาดตาม ตรงที่เราถนัดค่ะ ประมาณนี้นะคะวาดไว้ก่อน ประมาณนี้นะคะ ก็ได้เป็นทรงแบบนี้นะคะแล้วเราจะใช้เป็น คิ้ว ที่ทาคิ้วแบบฝุ่นนะคะในการเติมเข้าไปด้านใน นะคะตามที่เราถนัด เดี๋ยวมาให้ดูในตอนที่เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมา ทาตากัน วันนี้เราจะแต่งเป็น cool tone นะคะทุกคน สีชมพูดีไหมสีชมพูใช่ cool tone หรือเปล่าไม่รู้นะคะแต่งไปก่อนเดี๋ยวมันก็อ่อนเอง เสร็จแล้วนะคะเราจะมาดัดขนตาปัดขนตาแล้วก็เขียนมาคาร่านะคะเดี๋ยว เราเอามาให้ดูในตอนที่เสร็จแล้วนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะทุกคน เราก็จะไปปัดขนตากันนะคะ ก็ เราปัดไปเลย เดี๋ยวมาดูในตอนที่เสร็จแล้วก็เตรียมปัดแก้มแล้วก็ทาลิปสติกกันเลยนะคะทุกคนเวลาจะหมดแล้ว นะคะพอทุกอย่างเสร็จแล้วเดี๋ยวพลอยจะเซตแป้งอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวปัดแก้มทาลิปสติกก็จะเสร็จแล้วนะคะลุคที่พลอยแต่งเป็นทุกๆวันเลยนะคะ ค่ะนี่ก็คือ finish look ทั้งหมดนะคะทุกคนในวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ทุกคนมีอะไรก็สามารถติชมเราเข้ามาได้นะคะ จะนำทุกอย่างไปปรับปรุงค่ะ ขอบคุณนะคะ